สวัสดีตอนเที่ยงๆจากขอนแก่น สวัสดีกรุงเทพ สวัสดีเชียงใหม่ สวัสดีหาดใหญ่ สวัสดีภูเก็ต สวัสดีทุกๆที่ในเมืองไทย สวัสดีทุกๆคนที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับ สองสามวันนี้ก็ไม่มีเวลาที่จะอัพคลิปเท่าไหร่ เนื่องจากงานรัดตัวและวุ่นวายมาก ทั้งเรื่องของการ mix เพลงประกอบหนัง เรื่องการทำเพลงประกอบละครอีกเพลง รวมถึงการเดินทางมาเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ผมอยู่ที่กลาเซียนะครับ เป็นโรงแรมที่ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น อีกสักพักคงต้องออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่สนามบิน เพื่อทำการบินกลับกรุงเทพนะครับ ถึงสุวรรณภูมิประมาณ บ่ายสองครึ่ง และต้องเดินทางไปลงเสียงโฆษณา ต่อจากนั้นก็ต้องตรงกลับเข้าไปที่สตูดิโอ เพื่อปิด mix เพลงประกอบหนัง อันนี้ก็คงเป็นการรายงานชีวิตคร่าวๆของผมนะครับ ผ่าน YouTube Channel ของผม ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคุ้นเคยกันดี ผมจะมีเวลาอัพคลิป มากหรือน้อย ก็สุดแล้วแต่ เวลาจังหวะโอกาสมันจะเอื้ออำนวยให้ผมนะครับ ถ้ายังไงเรามีโอกาสเราคงได้เจอกันคลิปต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุข Enjoy กับการใช้ชีวิต Enjoy กับการชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ